Papa no Iukoto wo Kikinasai หนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยน้องใหม่ เซกาวะยูตะ เขาสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก และตอนนี้อาศัยอยู่เพียงลำพัง ตั้งแต่ที่ยูริผู้เป็นพี่ได้แต่งงานกับชายวัยกลางคน วันหนึ่งยูริไหว้วานให้เขาช่วยดูแลลูกสาวทั้ง 3 คนของเธอ เนื่องจากต้องออกเดินทางไปกับสามีเป็นเวลา1อาทิตย์ โดยเป็นลูกติดสามี 2 คน ได้แก่ทาคานาชิโซระและทาคานาชิมิอุ และลูกของตัวพี่สาวเองอีกหนึ่งคน ชื่อทาคานาชิฮินะ ยูตะรับคำขอร้องเลี้ยงดูเด็กผู้หญิงทั้ง 3 คนอย่างไม่เต็มใจ จนกระทั่งได้ทราบข่าวยูริกับสามีหายสาบสูญไปเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ เพื่อไม่ให้สามพี่น้องต้องถูกญาติพรากจากกัน เขาจึงตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กทั้ง 3 คนเอง เรื่องราวอันวุ่นวายกับสามสาวในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ จึงได้เริ่มต้นขึ้น ให้ 3 เต็ม 6 คะแนน มาแนวคล้ายกับอุซางิดรอปแต่ผสมความเป็น love comedy เข้าไปด้วย เพราะพี่ทั้งสองไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน แถมยังตั้งใจอ่อยตัวเอกซะขนาดนั้นทำให้คิดดีไม่ได้เลย ใครที่ชอบแนวเลี้ยงต้อยไว้สอยตอนโตขอแนะนำ